การส่งเสริมกิจกรรมกีฬาถือเป็นหน้าที่ ในวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาผมติดภารกิจต้องร่วมเดินทางไปเปิดที่ทำการสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในโอกาสนี้จึงมอบหมายให้ดร.ชัยวุฒิ คูอริยกุลไปทำหน้าที่เปิดการแข่งขันกิจกรรมกีฬา ของโรงเรียนเกาหลีล้านนาน่านคัพครั้งที่ 1มีการแข่งขันฟุตบอล วอลเลย์บอล ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านฉบเป็ดหมู่ 6 ตำบลผาตอ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน การส่งเสริมกิจกรรมกีฬาในภารกิจ ถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องให้ความสำคัญของเยาวชนน่าน
จึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการแข่งขัน กีฬาโรงเรียนเกาหลีล้านนาครับครั้งที่1เป็นเกียรติในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ
สวัสดีพี่น้อง ชาวบ้านสบเป็ดและทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ ผมมีความยินดี ที่ได้มาเป็นประธานเปิดกีฬาฟุตบอลและวอลเลย์บอล รายการโรงเรียนเกาหลีล้านนาครับ ครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้ ซึ่งในตอนแรก ท่านสันติภาพ อินทรพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่าน ปี 2543 ถึง 2549 จะมาทำการเปิดงาน ด้วยตัวเอง ท่านติดภารกิจ ต่างจังหวัด ด่วนเลยให้ผม ดร.ชัยวุฒิ ภูวาริยกุล สมาชิกวุฒิสภาปี 49 มาเป็นตัวแทนเปิดงานในครั้งนี้ ซึ่งจุดประสงค์หลักของท่านสันติภาพกับผมและทีมงาน มองเห็นศักยภาพของการกีฬาของพี่น้องชาติพันธุ์ ว่ามีโอกาสต่อยอดในการเป็นนักกีฬาระดับประเทศ เพื่อพัฒนาไปในระดับโลกได้ และในอนาคตเรามีความปรารถนาที่จะจัดตั้งโรงเรียนกีฬาในจังหวัดน่าน เพื่อสนับสนุนเยาวชนและนักกีฬา ที่มีความสามารถหลากหลายในจังหวัดน่านได้มีโอกาสเข้าเรียนและพัฒนาฝีมือ โดยเป็นสถาบันที่ตั้งอยู่ใน ภายในจังหวัดน่าน ดังนั้นผมจึงมีความมุ่งหวังอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลาย จะได้สนับสนุนให้ภารกิจของท่านสันติภาพและผม กับทีมงาน ได้มีโอกาสเข้ามาบริหาร ในตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่จะมีการเลือกตั้งขึ้นในเดือนกุมภา ปีหน้านี้ เพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆและแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง ทุกท่านได้ ในอีกหลายๆเรื่องต่อไปในอนาคต จึงขอฝากพี่น้องทุกท่าน ด้วยครับ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนเกาหลีล้านนาครับครั้งที่หนึ่งณบัดนี้ครับ
ของ VIP นะครับนะ ท่าวังผาพบกับทีมของ ปากกลางหรือรวมดารานะครับ มากันเกือบ20 คน วันนี้ท่านรองโจบอกว่าโทรมาบอกเมื่อกี้บอกว่า รองโจไม่สบายนะก็เลยมาไม่ได้นะขาดกองหน้าของเราไปคนหนึ่งนะ ท่านรอง